ไม่รู้รอบนี้จะถึงคราวแตกหักสะบั้นความสัมพันธ์พี่น้องที่มีมาอย่างยาวนานหรือไม่ สำหรับใบเตย สุธีวัน กุญชร หรือใบเตยอาสยาม และ ฟิล์ม รัฐภูมิ โตคงทรัพย์ นักร้องพระเอกชื่อดังหลังจากที่ ดีเจแมน พัฒนพล มินทขิน สามีใบเตยเปิดประเด็นถูกดาราตัวจี๊ดรีดเงิน 14 ล้านหากอยากรอดจากคดี FOREX 3D ปากบอกรักกันกับภรรยาแต่ลับหลังกลับตบทรัพย์ เวรกรรมมีจริงและจะทำงานเร็วๆนี้งานนี้ทำโซเชียลโยงไปที่ ฟิล์ม จนเจ้าตัวออกมาเคลียร์ดราม่าสนั่น ด้านใบเตยไปออกรายการแฉกลับไม่ขอตอบประเด็นดังกล่าวไม่อยากพูดเรื่องเก่าๆหลั่งน้ำตาสิ่งที่เจอมาเลวร้ายกว่าถูกรีดเงิน ที่ผ่านมาภายใต้ชายคา RS ใบเตยและฟิล์มมีข่าวกุ๊กกิ๊กกันมาตลอด 10 ปีในวันที่ใบเตยยังไม่มีดีเจแมนขึ้นแท่นเป็นลูกทุ่งสาวสุดแซ่บคนหนึ่งของวงการ และเป็นตัวทำเงินให้อาสยามเป็นลูกรักเฮียฮ้อสุรชัยเชษฐ์โชติศักดิ์ ความกล้าได้กล้าเสียมีเสียงร้องที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้ใบเตย มีผลงานออกมาไม่ขาดสายมีเพลงฮิตมากมายโดยเฉพาะเพลง เช็คเรตติ้งสกัดดาวยั่วโคโยตี้คะพี่และแน่นอกที่ featuring กับวง 321 ที่ดังระเบิดจนกลายเป็นเพลงประจำตัว แซบถึงเครื่องจนได้ฉายานักร้องสั้นเสมอหู ขณะที่ฟิล์มมีฉายาแมวเก้าชีวิตผ่านเรื่องราวดราม่าหลายครั้ง ทุกครั้งที่มีชื่อเสียงโด่งดังมักมีมารผจญขณะกำลังโด่งดังสุดขีดในฐานะนักร้อง และพระเอกดังยุค 2000 ถึงขั้นเฮียจะดันให้ดังขึ้นแท่นเป็นเอเชียสตาร์ แต่กลับมีข่าวเฉาพัวพัน เสี่ยอู๊ดสิทธิกรบุญอินทร์ เสี่ยพระเครื่องชื่อดังที่ปัจจุบันล่วงลับไปแล้วถูกแฉเสี่ยอู๊ดให้ความช่วยเหลือฟิล์มลับๆทั้งเรื่องเงินทองบ้านรถรวมทั้งเงินนับ10 ล้านฟิล์มกราฟชีวิตดิ่งหลังถูกแฉทำสาว แอนนี่บรูคท้องจนกลายเป็นคดีลูกใครหอว่าที่กระฉ่อนไปทั้งเมือง แต่ฟิล์มก็ฆ่าไม่ตายกลับมายืนหยัดในวงการมีผลงานอีกมากมาย ฟิล์มและใบเตยเป็นศิษย์ก้นกุฏิ RS ทั้งคู่ ทำให้ได้โคจรมาเจอกันอยู่เสมอได้เล่นละครด้วยกันทั้งตี๋ใหญ่ในปี 55 ซึ่งทำให้มีข่าวลือว่าทั้งคู่กิ๊กกัน แต่ฟิล์มกับใบเตยก็ออกมาเคลียร์ชัดว่าไม่เป็นความจริง ยันว่าทั้งคู่สนิทเพราะเซ็นสัญญาพร้อมๆกันฟิล์มเป็นที่ปรึกษาให้ใบเตยทุกเรื่องใบเตยยังชื่นชมว่าฟิล์มมีความเป็นสุภาพบุรุษในการตอบคำถาม และได้เล่นละครด้วยกันอีกครั้งเรื่อง แม้เลือกเกิดได้ ซึ่งเรื่องนี้ดีเจแมนก็ร่วมแสดงด้วย อย่างไรก็ตามสัมพันธ์ฟิล์มและใบเตยถูกจับตาอย่างหนักหลังใบเตยจดทะเบียนหย่าดีเจแมนในวันที่ดีเจแมนยังอยู่ในเรือนจำพิสูจน์ความบริสุทธิ์คดี FOREX-3D มีข่าวลือว่าใบเตยกำลังจะแต่งงานใหม่กับนักร้องอักษรย่อฟรพทำให้คนโยงไปที่ฟิล์มเหตุมีภาพใบเตยคล้ายใส่ชุดเจ้าสาวออกมาแต่ไม่นานฟิล์มและใบเตยก็ออกมายันว่าไม่เป็นความจริง ฝั่งฟิล์มมองว่าอาจเป็นแผนการตลาดเรียกสื่อ เพราะใบเตยกำลังมีผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเอง นอกจากนี้ในวันที่ใบเตยเดินทางเข้าแจ้งความตร.ไซเบอร์ถูกเพจปลอมใช้คลิปภาพโปรโมทเว็บพนัน ก็ยังมีฟิล์มรัฐภูมิอยู่เคียงข้างเดินทางไปให้กำลังใจเจ้าตัวและไปในฐานะที่ปรึกษาให้สาวใบเตยอีกด้วย ตอกย้ำว่าสัมพันธ์ระหว่างฟิล์มและใบเตยเป็นไปในทิศทางที่ดีเสมอมา ก็ไม่รู้ว่าการออกมาแหกฟิล์มของดีเจแมนจะทำให้สัมพันธ์อันดีที่รู้จักมาเป็นเวลานานกว่า 10 ปีระหว่างฟิล์มและใบเตยจะกลายเป็นรอยร้าวลึกยากประสาน มองหน้ากันไม่ติดหรือไม่